สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆ ทุกๆ คนนะคะ เข้าสู่รายการ NBT Young Creator ค่ะ รายการที่จะมาเปิดโลกทัศน์ให้กับน้องๆ ทุกๆ คนนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานด้วยคอมพิวเตอร์อาร์ตจากหลากหลายวงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงการแอนิเมชันภาพยนตร์ โฆษณา หรือแม้แต่กระทั่งวงการไอทีนะคะ และในบางสัปดาห์ค่ะ พี่ยุ้ยจะพาน้องๆ ไปร่วมพูดคุยกับบุคคลที่มีชื่อเสียง และประสบความสำเร็จในสายงานครีเอทีฟและศิลปะค่ะ เพื่อบุคคลเหล่านี้นะคะ จะได้มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ทุกๆ คนที่เป็นแฟนรายการ NBT Young Creator ของเราค่ะ สำหรับในช่วง Say Hi ในสัปดาห์นี้นะคะ พี่ยุ้ยจะพาน้องๆ ไปรู้จักกับคนสร้างเสียงค่ะ แต่เสียงที่ว่านี้จะเป็นเสียงอะไรนั้นต้องไปติดตามชมสกู๊ปพิเศษที่เราเตรียมมากันในวันนี้ค่ะ ไปชมกันเลย
สำหรับในช่วงเซฮายในสัปดาห์นี้นะคะ พี่ยุ้ยจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับพี่มดภูดินันดีสวัสดิ์มงคลค่ะ ซึ่งพี่มดเองก็เป็นนักเปียโนแจ๊สรุ่นใหม่ ที่จบการศึกษา Film Music Scoring จาก Seattle ยู เอส เอ ซึ่งพี่มดเองก็มีผลงานมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสกอร์ของภาพยนตร์ที่ แอล เอ ทำเพลงโฆษณาโทรทัศน์ เรียบเรียงดนตรีให้กับหลายศิลปินหลายค่าย เล่นคอนเสิร์ตก็มากมายทีเดียวเลยล่ะค่ะ
จริงๆเด็กๆถามว่ารู้ตัวว่าชอบดนตรีไหม มันตอบไม่ได้ครับแต่ว่าแม่ส่งไปเรียนส่งไปเรียนเปียโนแล้วก็ จริงๆตอนแรกเรียนก็ไม่ได้อยากจะเรียนเปียโนเพราะว่าอยากจะเก่งอะไรเรียนไปเรียนมาเอ๊ะมีแววครูเห็นแววก็ส่งแข่งบ้างส่งประกวดบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มเอ๊ะรู้สึกตัวเองเริ่มชอบแล้วพอทำได้ดีแล้วก็เลยเหลิงไงเด็กๆก็เหลิงนะฮะเลยเรียนไปเรื่อยจริงๆก็ไม่ได้กะทำงานดนตรีเป็นอาชีพแต่ว่า อ่าเราก็เล่นมาตลอดเล่นกับเพื่อนทำวงกับเพื่อนแข่งกับเพื่อนอะไรเงี้ยฮะเป็นวงโรงเรียนแข่งไปแข่งมาจน จนเอ๊ะ เริ่มมีคนสนใจให้เราแบบไปเล่นนู้นเล่นนี่เล่นนั่นแล้วครับตอนที่ไปเรียนต่างประเทศคือ ตอนนั้นตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นนะครับ เมืองไทยก็มีวิกฤตหลายอย่างมันก็ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนกับเราก็เริ่มคิดมากขึ้นว่าเอ๊ะเราจะ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไหมอย่างอย่างคนเราก็ต้องมี อะไรเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร ก็อยากเพิ่ม option ให้ตัวเองว่าเอ๊ะเราทำงานยังไงให้มันก้าวหน้าเพราะว่า เล่นดนตรีไปเรื่อยก็ดี จริงๆที่ที่เราชอบที่สุดก็คืออะไรอะไรเงี้ยอะไรคือสิ่งที่เราชอบที่สุดนี่สำคัญมากนะครับทุกคนต้อง ต้องรู้ตรงนั้นน่ะส่วนตัวผมเนี่ยผมมานั่งคิด ตั้งแต่เด็กมาเนี่ย ผมชอบฟังเพลง film score มากคือเพลงประกอบภาพยนตร์ Jurassic Park Star Wars Super อะไรอย่างเงี้ยฮะชอบหมดเลยแบทแมนชอบอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยเพลงการ์ตูนด้วยนะ โดเรมอนโดเรมอนอะไรก็ชอบหมดนะครับ แล้วโดยเฉพาะไอ้เพลงที่มันประกอบระหว่างช่วงที่ทำให้เราแบบ อินกับหนังอ่ะ อันนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเริ่มไปเอ๊ะ ไอ้ดนตรีแนวนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไป search มาว่าเออเขาเรียก film score ก็คือการสกอร์ เพลงให้กับประกอบภาพยนตร์นะครับ ก็เลยไป search ข้อมูลมาปั๊บไปเรียนที่ แล้วก็ส่งตอนนั้นเราก็ไม่มีเราไม่มีวุฒิทางดนตรีเลยจริงๆเขาต้องรับวุฒิทางดนตรีใช่ไหมครับ เราไม่มีวุฒิเลยเราก็ ดุ่มๆส่งไปเลยครับ เขารับ เออฟลุกเขาฟลุกรับขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ เราก็เลยไปเรียน ตอนเรียนดนตรี ปริญญาโทที่ซีแอตเทิลนะครับประเทศอเมริกานะครับ ก็หลังจากจากเขารับละส่งละเราเราเขารับเราไปเรียนละเราก็เอ้ยเราก็ประหม่านะตอนไปเรียนใหม่ๆเราก็เอ๊ะ เราจะรอดไหมเพราะว่าเพื่อนๆนี่จบดนตรีหมดเลยจบปริญญาตรีดนตรีหมดเลยอะไรเงี้ย ไอเราแบบแต่เราก็เล่นอาชีพมาแล้วไงตอนนั้นเราเล่นดนตรีอาชีพแล้วครับแล้วก็มีประสบการณ์การทำเพลงเล่นคอนเสิร์ตบ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะอุ้ยจะไปเขียนโน้ตให้ออเคสตราห้าสิบคนอย่างเงี้ยมันทำได้ยังไง หรือว่าเอ๊ะการใช้เทคนิคการใช้คอม อ่าช่วยในการทำเพลงประกอบภาพยนตร์ให้มันให้มัน เข้ากันให้มันมันมีเทคนิคอะไรเยอะมากมายเราก็อยากรู้ตรงนั้นเนี่ยฮะงานโปรเจกต์สุดท้ายเนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากมากคือคือแค่เขียนเพลงแค่สองนาทีเองนะจริงๆแล้ว แต่ว่าต้อง พอดีอาจารย์เขาก็ assign มาว่าเฮ้ยต้องต้องมีความเป็นธีมของหนังต้องใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะ คือคือตอนแรกจริงๆที่ยากที่สุดของโปรเจกต์อันนั้นนะครับที่ก่อนที่จะ conduct เนี่ย เราต้องคิดในในหัวก่อนว่าเอ้ย เรามีเหมือนข้อสอบเนี่ย เราก็ต้องเราก็ต้องศึกษาโจทย์ว่าเอ้ยเราเราอยากได้อะไร เราอยาก present ความเป็นตัวเราแบบไหนอะไรเงี้ยครับ คือโจทย์ก็คือว่าเราเราเนี่ยอยาก present ตัวเราเองแบบไหนอ่ะพอได้ปั๊บ เราก็ต้องเริ่มมานั่ง คิดว่าเอ้ย น่าจะเป็นเสียงนี้คือจินตนาการในหัวก่อนนะครับแล้วก็ เริ่มไปลงลึกเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของโน้ตละ ลงโน้ต เขียนสกอร์สุดท้ายเนี่ย อุปสรรคก็จะเยอะอยู่แล้วฮะว่า เอ้ยเครื่องดนตรีเล่นแบบนี้ได้ไหมในสภาพห้องอัดแบบนี้หรือว่า อ่าตรงนี้ดังไป สุดท้ายแล้วนะครับจนถึงตอนอัด ก็ยังต้องมีการปรับอยู่ดี ว่าเอ้ย ตรงนี้ต้องเล่นเบานะต้องเราต้องเราต้อง ต้องต้องต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ครับตรงนั้นนะ ผมคิดว่าจริงๆความรู้มันอยู่ทุกที่นะ และจริงๆแล้วงานทางด้านศิลปะแบบนี้ครับจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าความรู้คือ inspiration นะ คือแรงบันดาลใจว่าเอ้ย เราอยากทำอะไร คำตอบว่าอยากทำอะไรคือทำไปเลยครับดีไม่ดีไม่ต้องไปคิดมากคือให้ลองทำไปก่อน เหมือนแบบอยากเล่นเปียโนเก่งจะว่าต้องทำยังไงต้องเล่นเปียโนเก่งถ้ามัวตั้งคำถามก็คงไม่ได้เริ่มทำใช่ไหมฮะให้เล่นไปเลย เล่นผิดมันต้องทุกคนต้องผิดมาก่อนอยู่แล้วครับแต่สักวันหนึ่งมันต้องทำได้ก็พูดกันถึงเรื่องการสกอร์ภาพยนตร์การ์ตูนหรือภาพยนตร์หนังก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย director จะมีจะมีรสนิยมของตัวเองว่าชอบอะไรแล้วก็ มากน้อยแค่ไหน ก็ ด้วยความที่ว่าสกอร์หนังเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมาก เราจะรู้ได้ไงว่าต้องเข้าตอนไหน แล้วจบตอนไหนแล้ว จบแบบไหนจบแบบสั้นๆหรือจบแบบมามาไปๆหรือว่าอย่างเงี้ยฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเราเรามีซีนมึงไม่ไม่บอกว่าหนังเรื่องไหนด้วยซ้ำนะบอกว่าเป็นซีนที่ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยอยู่ดี เดินเข้ามากอดกันจูบกันดูดื่มมาก ซีนเนี้ย เราสามารถสกอร์ให้เป็นอะไรก็ได้นะครับ เช่น อ่ะสมมติเราต้องการให้คู่นี้เป็นสามีภรรยากัน เราก็จะเล่นเพลง โรแมนติกเลยมีธีมแบบเพราะๆแบบว่า เหมือนแบบ พระเอกกลับมาแล้วมากอดกับแฟนอะไรเงี้ย แต่ ถ้าซีนเดียวกันไปอยู่ในบริบทอีกแบบนึง เช่น สองคนนี้ไม่เป็นแฟนกัน เป็นชู้กันสมมติ อ่ะเป็นไปได้ใช่ไหมฮะซีนในหนังเป็นไปได้อาจจะเป็น อะไรอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ คือแบบมันมันเฮ้ยมันไม่ได้มันมันมีความรู้สึกผิดมีความรู้สึกบาปในนั้น นั่นแหละครับเราต้องไปตีโจทย์ว่า เนื้อเรื่องอย่างนั้นน่ะ มันต้องมันต้องใช้สกอร์แบบไหน ส่วนเข้ามาตรงไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องจังหวะว่า เรารู้สึกว่าน่าจะเข้ามาตรงไหน ถ้า director ไม่ได้บอกเรา เราต้องเป็นคนตัดสินใจครับแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเปลี่ยนได้ตลอด สมมุติว่าเอ้ย director บอกว่ามันเข้ามาเร็วไปเราก็ต้องหาวิธีเข้ามาแบบค่อยๆเข้ามาหรือว่า หลอกๆไปอะไรเงี้ยครับจริงๆจริงๆจะบอกว่าอย่างอย่าง มันระบุยากมากว่างานไหนเป็นของเราเพราะว่าเพราะเราทำเพลงลูกทุ่งเราก็ทำเพลงร็อกเราก็เคยทำเพลงพ็อปเราก็ทำใช่ไหมฮะผมมีวง Shining Star ด้วยที่ออกกับค่าย Love Is นะครับ ก็จะเป็นแนวพ็อป อาร์ แอนด์ บี แต่เวลาผมไปทำกับคุณอิน คุณอินตีระนาถนะครับก็จะเป็น ไทย Contemporary Music ก็คือเป็นไทยนี่แหละไทยเดิมนี่แหละแต่ว่า ผสมกับแจ๊สผสมกับลาตินบ้างไงครับ แล้วก็ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าจุดเด่นของผมคือ <laughs> คืออะไรนะฮะคงคงไม่ใช่เรื่องสไตล์ แต่คงเป็น flavor บางอย่างที่ที่ มีส่วนผสมของหลายๆอย่างเข้ามาด้วยกันที่ที่มีความลงตัวในที่ที่ผมคิดว่าผมลงตัวนะฮะแต่ว่า อันนี้แล้วแต่คนชอบครับจริงๆเป้าเป้าหมาย ทางด้าน career นี้มัน อ่าก็มีมีความฝันดีกว่าคือความฝันของผมนะครับความฝันของพี่เนี่ย ก็คืออยาก อยากทำงานเพลง หลายๆรูปแบบนะฮะจริงๆแต่ว่าถึงแม้ว่าจะชอบภาพยนตร์เป็นหลักแต่เราก็ไม่ปิดกั้นตัวเองนะคือจะเอ๊ะเป็นงานคอนเสิร์ตหรือว่าเป็น music director ให้กับคอนเสิร์ตซึ่งเดี๋ยวก็มีมีเรื่อยๆนะครับแล้วก็ หรือว่าเล่นให้กับศิลปิน อะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ แต่ว่า career ทางด้านทำเพลงสกอร์หนังเนี่ย ก็ ก็แล้วแต่ว่ามีอะไรเข้ามาแต่ผมจะไม่ปฏิเสธอะไรเลยครับเพราะผมเป็นคนชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเหมือนที่บอกว่าเอ๊ะ เราจะไม่ไม่มีตัวตนว่าเราไม่ไม่ทำอันนั้นไม่ทำอันนี้เรา เราว่าเราชอบทุกอย่างแหละถ้าเราเข้าไปอยู่กับมันแล้วคนอื่นเขามีความสุข สมมุติเราแต่งเพลงแล้ว คนฟังมีความสุขจริงๆนั่นคือความสุขของผมแล้วฮะ
สำหรับในช่วง You Show โชว์ดีๆ แบบมีสาระในสัปดาห์นี้นะคะ โชว์ที่พี่ยุ้ยนำมาฝากน้องๆ นั่นก็คือผลงานจากนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ซึ่งเขามีผลงานแอนิเมชันเทคนิค ทู ดี มาฝากกันค่ะ ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ เราก็ทีมผู้สร้างแอนิเมชันเรื่อง Festival Rush นะครับ ครับ ผมเติมพีรพัฒน์เลขากุลครับ
อ่าผมปั๊มนะครับชวนัทรัตนปราการครับ
ผมบอมครับจตุพลอรุณสวัสดิ์ครับก็พวกเราเป็นทีมงานจากอ่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับผมสาขาวิชามีเดียอาร์ตครับ
เราก็มีความเห็นตรงกันอีกว่าแบบเราอยากจะทำ ทู ดี Animation อะไรเงี้ยครับ ก็เลย match กันพอดีแต่ละคนก็มีเรื่องที่อยากทำที่ค่อนข้างตรงกันนะครับ ก็เลยออกมาเป็นตัวโปรเจกต์เนี้ยครับ ก็พวกผมก็เห็นว่า แอนิเมชันที่ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการนำพวกเอ่อวัฒนธรรมแล้วก็บรรยากาศในในโลกจริงๆเนี่ยก็มีการนำมาใช้กันอยู่อย่างแพร่หลาย แล้วพวกผมก็เลยอยากจะลองหยิบอย่างอ่า ประเพณีอย่าง งานวัดภายในไทยเนี่ยที่มีดั้งเดิมมานานแล้วก็อยากจะเอามาใช้ใน ทู ดี Animation ดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้นะครับเป็นก็ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆ จากที่เราจะนำงานวัดมาใช้ในแอนิเมชัน ทู ดี นะครับ ก็เรื่องราวเกิดขึ้นในงานวัด เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่ง เอ่อได้แอบรัก แอบชอบ เหมือนกับว่าจะเข้าไปจีบผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ในงานวัดเหมือนกัน แต่เขาก็เป็นลูกคุณหนูอะไรเงี้ย ผู้ชายคนนี้ก็ มีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ได้มาจากการเล่น การละเล่นภายในงานวัดนะครับ ก็พยายามที่จะเอาตุ๊กตานี้ไปให้เด็กผู้หญิง แต่ก็ด้วยอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง ก็ทำให้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เขาจะเอาตุ๊กตาไปให้ผู้หญิงคนนี้ครับ
พวกผมก็ตั้งตั้งใจกันทำทำกันเต็มที่นะครับก็
อดหลับอดนอนอะไรอย่างเงี้ย
อดหลับอดนอนหลายวัน <laughs> ไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม
และตอนนี้ก็มาถึงช่วง Animation Workshop กับอาจารย์แพนค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์แพนจะมาสอนน้องๆเนี่ยปั้นแจกันค่ะ จะยากจะง่ายแค่ไหนเราไปติดตามชมช่วงนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับอาจารย์แพนอีกครั้งในช่วง Animation Workshop กับอาจารย์แพน และในสัปดาห์นี้อาจารย์มีเทคนิคในการทำโมเดล ทรี ดี มาฝากกันอีกแล้วค่ะ โดยเทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิค Loft ค่ะ Loft ทำงานยังไง มาดูกัน อาจารย์แพนใช้โปรแกรมสำหรับสร้าง ทรี ดี Animation โปรแกรมเดิมนะคะ โดยให้เราเข้ามาที่คำสั่ง แถบ Curve ค่ะ จากนั้นเลือกเส้นวงกลมนะคะ เมื่อเราคลิกหนึ่งครั้ง เส้นวงกลมจะปรากฏขึ้นที่กลางกิจค่ะ น้องๆจำได้ไหม เราสามารถที่จะใช้คำสั่งกด W ก็คือ move กด E ก็คือ rotate และกด R ก็คือ scale ค่ะ จากนั้นเรายังมีคำสั่งกด Command แล้วก็ D dog สามารถ Copy วัตถุเป็นสองชิ้นได้ค่ะ โดยอาจารย์แพนจะใช้คำสั่งนี้ในการสร้างแจกันค่ะ รับรองแจกันอาจารย์แพนสร้างได้ใน ห้า วิเลยค่ะ กด Command หรือ Control D dog นะคะ ยกขึ้นค่ะ แล้ว Scale ให้เล็กแบบนี้ ให้เรา Copy เส้นวงกลมขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ โดยการกด Command D dog แล้วก็ขยับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โดยเราตั้งวงกลมเล็กวงกลมใหญ่นะคะ ตามรูปจินตนาการที่เราต้องการให้เป็นแจกันค่ะ นะคะ อาจารย์แพนก็จะทำสักประมาณ ห้า วง สมมุติอาจารย์แพนได้ วงกลม ห้า วง ตามนี้นะคะ น้องๆดูดีๆนะคะ อาจารย์แพนจะค่อยๆเลือก โดยการเลือกวงกลมวงแรก กด Shift เลือกวงที่สอง กด Shift ค้างไว้ตลอดนะคะ เลือกทีละวงไล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วใช้คำสั่ง Surface แล้วสั่ง Loft ค่ะ เพียงเท่านี้ วัตถุทรงแจกันก็ปรากฏขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเราสามารถเลือกที่เส้น แล้วก็ขยับปรับทรงได้ เราสามารถสร้างภูสร้างแจกันได้หลายๆอันในครั้งเดียวเลยนะคะ แค่นี้ก็ได้แจกันทรงหลากหลายแล้วค่ะ น้องๆ อย่าลืมลองไปใช้กันดูนะคะ เทคนิค Loft ค่ะ แล้วมาพบกับอาจารย์แพนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า มีเทคนิคพิเศษเกี่ยวกับ ทรี ดี มาฝากอีกเยอะค่ะ น้องๆ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็มาถามอาจารย์แพนได้เพิ่มที่ Facebook slash N B T Young Creator พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเรียนรู้ศัพท์กับโจลี่ และผมนุพิษณุนาถาพินทุโอ้ยวันนี้ผมโดนครูให้การบ้านมา ต้องมาหาศัพท์หนึ่งคำ ผมว่าอยากให้โจลี่มาช่วยผมเหลือเกิน โจลี่ครับ โจลี่ช่วยผมด้วย โจลี่
โจลี่อยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะนุ
สวัสดีครับโจลี่
โจลี่ได้ยินเสียงแว่วมาว่า นุเนี่ยอยากจะให้โจลี่ช่วยเรื่องอะไรหรอคะ
ใช่ครับ วันนี้ครูให้มาหาคำศัพท์หนึ่งคำก็เลยอยากจะมาถามโจลี่ว่าโจลี่อ่ะมีคำศัพท์มาแนะนำผมไหมครับ
โอ้ได้เลยค่ะ ถ้าอยากจะให้โจลี่แนะนำนะคะ ต้องคำศัพท์นี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ Appeal
โอ้ผมอยากรู้ความหมายจังเลยครับเนี่ยตามโจลี่ไปดูได้ไหมครับ
ถ้าอยากจะรู้ความหมายของคำว่า appeal ก็ตามโจลี่มาเรียนรู้คำศัพท์นี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปดิ
Appeal หรือในตำราบางเล่ม เรียกหลักข้อนี้ว่า Character Personality เป็นความแตกต่างของสัดส่วนรูปร่าง บุคลิกท่าทางของตัวการ์ตูนแต่ละตัว ซึ่งลักษณะส่วนตัวที่สร้างขึ้นนี้จะเป็นจุดดึงดูดผู้ชมให้จดจำได้ว่าเป็นตัวการ์ตูนใด แม้จะเป็นเพียงเงามืดก็ตาม ข้อควรระวังของ Appeal คือบุคลิกที่ประกอบด้วยของที่มีลักษณะเป็นคู่ เช่น แขน ขา ไม่ควรอยู่ในทิศทางเดียวกัน เพราะจะทำให้ภาพที่เกิดขึ้นดูแข็งไม่สมจริง และเกิดเงาที่บดบังซึ่งกันและกันค่ะ ครั้งหน้าโจลี่จะมีคำศัพท์อะไรมาฝากเพื่อนๆอีก ต้องติดตามชมกันให้ดีในช่วง เรียนรู้ศัพท์กับโจลี่นะคะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของโจลี่แล้วค่ะ บ๊ายบาย
เพอแป๊บเดียวนะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ แต่น้องๆนะคะ สามารถติดตามชมความเคลื่อนไหวของรายการนะคะ ได้ที่ Facebook slash nbtyoungcreator ค่ะ และสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube slash nbtyoungcreator นะคะ วันนี้พี่ยุ้ยพร้อมพี่ๆทีมงานทุกคนต้องขอลาน้องๆไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลองมองดูให้ดี ทุกวินาทีมีอะไรให้ค้นหา เพียงเพียงเธอเข้ามา มาเห็นด้วยตาว่าความฝันอยู่ไม่ไกล เบื้องหลังก็เป็นเช่นนี้ อยากพาเธอไปเจอสักครั้ง ก็แค่เธอไปด้วยกัน จะรู้ว่าเราสร้างสรรค์ขนาดไหน One, two, three. N B T Young Creators เปิดให้เธอได้เข้ามาสัมผัส N B T Young Creators เปิดให้เธอได้ทำความเข้าใจ N B T.